อุดรธานี เมืองแห่งประวัติศาสตร์และความศรัทธา เริ่มต้นด้วยการสักการะอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งจังหวัดอุดรธานี จากนั้นไปกันต่อที่ศาลหลักเมือง
แหล่งรวมความศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนต่างมุ่งหน้ามากราบไหว้
เริ่มต้นด้วยการสักการะพระพุทธโพธิ์ทอง พระพุทธรูปสุดวิจิตรที่เปล่งประกายแห่งความเมตตาอันสง่างาม ต่อเนื่องด้วยการนมัสการองค์พระหลักเมือง สัญลักษณ์แห่งความมั่นคง และพลังอันยิ่งใหญ่ และท้าวเวสสุวรรณผู้เปี่ยมอำนาจที่คอยปกป้องและมอบความรุ่งเรืองให้ผู้ศรัทธา
เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาลหลักเมือง ได้มีการติดตั้งตัวกระจายสัญญาณ IP-COM รุ่น IUAP-AC M พร้อมกระจายสัญญาณ Wi-Fi ไปยังกล้องวงจรปิด รอบศาลหลักเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อปกป้องทรัพย์สินอันมีค่า และเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้มาสักการะทุกคน
และแน่นอนว่าห้ามพลาด
คืนวันศุกร์และเสาร์หน้าศาลหลักเมืองจะเต็มไปด้วยชีวิตชีวา และเสน่ห์ของถนนคนเดินอุดร ที่พร้อมต้อนรับคุณด้วยบรรยากาศแสนพิเศษ พร้อมกับร้านอาหารหลากหลายที่มาพร้อมเมนูเด็ดโดนใจ ไปจนถึงของกินเล่นหลากหลายสไตล์ ที่ทำให้ทุกคำคือประสบการณ์ใหม่ที่น่าลิ้มลอง การสัมผัสความสุข ความสนุก และความอร่อยที่รวมอยู่ในที่เดียว ให้ถนนคนเดินอุดรเป็นอีกหนึ่งจุดหมาย ที่ทำให้การเดินทางของคุณ เต็มไปด้วยความทรงจำอันล้ำค่า และประทับใจไม่รู้ลืม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฮอตไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์สอง สี่หนึ่งเก้า ศูนย์ห้าห้า Facebook King I T Network Line at at sign King I T.